สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักเส้นลายมือเศรษฐี สักลายมือหนุนดวง เสริมดวง เพื่อให้คุณเฮง ให้คุณปัง ออกแบบการสักเส้นลายมือทั้งหมดโดย ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  ลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงรายสัปดาห์ ในสัปดาห์หน้านี้นะครับ วันจันทร์ที่เจ็ดมีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสามมีนาคม วันอาทิตย์ที่สิบสามมีนาคม ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ในสัปดาห์หน้าครึ่งแรกของสัปดาห์หน้าไม่ค่อยโอเคนัก โดยเฉพาะวันอังคารวันพุธ อังคารและพุธ สองวันนี้เป็นสองวันที่ชาวลัคนาราศีเมษทั้งอึดอัดทั้งจุกจิกใจ หงุดหงิดไปหมด เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตานะครับ คุณจะมาขยับดีขึ้น แฮปปี้ขึ้น ก็คือวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตามที่ซินแสหมิงพูดให้ฟังตรงนี้นั้น เน้นไปที่เรื่องของการเงินเลยนะครับ การเงินคุณจะขยับดีขึ้น มีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทอง ติดต่องานการอะไรก็ตาม เป็นไปในทางที่คุณเองนั้นอยากจะให้มันเป็น นั่นก็หมายความว่ารับทรัพย์นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ไปคุยอะไรในเรื่องของการงานที่จะช่วงเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของรายได้รายรับหรือว่าอินคัมสำเร็จนะครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นให้ฟังว่าครึ่งสัปดาห์แรกไม่ค่อยโอเค มาดีเอาครึ่งสัปดาห์หลังนั่นเองนะครับ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีเมษโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับ ไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่อยู่แล้ว แต่ก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าดาวศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ ช่วงที่ได้ก็ได้เยอะแหละครับ แต่ก็ใช้จ่ายสิ้นเปลืองชิบหายเลยแหละ สัปดาห์หน้านี้ไปดูเถอะ รายจงรายจ่ายอะไรของมันก็ไม่รู้ รออยู่พอสมควร เผลอๆไอ้ช่วงครึ่งสัปดาห์แรกนั่นแหละ จะหงุดหงิดกับไอ้เรื่องรายจ่ายนั่นแหละ มันจะมาแฮปปี้เอาช่วงกลางๆสัป เอ่อ ปลายๆสัปดาห์แล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีเมษ ซินแสหมิงมองเห็นจากดวงตรงนี้ว่าสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีเรื่องราวนะครับทำให้หงุดหงิดใจ นะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว แฟนอาจจะทำให้เราหงุดหงิดจุกจิกคุยกันไม่ค่อยเข้า พูดไม่ค่อยเข้าหูนัก เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า ส่วนใครที่ยังโสดอยู่หรือกำลังมีคนมาเมี่ยงเมี่ยงมองมองมาแอลแอลกันอยู่ อันนี้กลับแปลกนะครับ กลับกลายเป็นว่า จะได้เจอเจอกับคนที่ดี คนที่เป็นที่ปรึกษาหารือให้กับเราได้ดี มันมาทั้งในเรื่องของความรู้สึกดี เอ่อ ความรู้สึกสบายใจ แล้วก็เรื่องความรักที่มันมีความพึงพอใจต่อกัน แต่ก็จะบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไปในทางลับๆ ไม่ค่อยเปิดเผยนะครับ ส่วนดาวอีกสามดวงที่โคจรอยู่ในเรือนลาภะพฤหัสพุธแล้วก็อาทิตย์ เป็นการโคจรในทางที่ดี นะครับ ภาพรวมๆผมก็ขอย้ำว่ายังไงก็แล้วแต่สัปดาห์หน้าการเงินไม่เดือดร้อนแน่นอน จะมีโชคดีหรือได้เงินพิเศษด้วยซ้ำ โดยเฉพาะช่วงปลายๆสัปดาห์โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล